ในวันหยุดนะทุกคนเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วกับลายเกมเศรษฐีในวันหยุดนี้ผมจะลุยลีกเน้นลุยลีกอย่างเดียวนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยถ้าเกิดไม่ค่อยได้ลุยลีกนี่บอกเลย คือมันมีโอกาสได้เล่นยาก เวลาเล่นลีกแล้วเราต้องเล่นแบบจริงๆจังๆอะ มาดูกันเลยนะ เราก็ได้เจอกับพระเราได้เล่นเป็นคนแรกแต่แรกมันจะง่ายๆหน่อยทุกคนบอกเลยแต่แรกสำหรับผมมันง่ายมาก พอแบบนี้ผมก็เลย ก็ชิวๆไปแต่นี้ เจอกับพระ เป็นพระอีโวด้วยโอ้โหสบายแบบนี้ ดูซิมันสร้างผีเสื้อทางหน้าทางหลังเลยนะ กะจะมาให้เราได้ผุดได้เกิดเลยเหรอ ไว้ใจแปลนยานไหมไม่ไว้ใจ ตกเองดีกว่า อีกา เอาไปเสวยหายไปทั้งสองเลยนะ ขังหน่อยลูก ตัดนางฟ้าด้วย ไม่ตัดไม่เป็นไรนะ มาตรงนี้ แล้วก็สร้างดินแดนมหัศจรรย์ เอาไปเสวยอีกหนึ่งสเต็ป ขังอีกหนึ่งรอบก็จบแล้ว ตาที่สองก็เจอกับโครนะทุกคนโครด้วยกัน ผมจะบอกเลยนะโครอ่ะ เป็นตัวที่ต่อให้ไม่มี costume ก็โหดนะโคร เราแทบจะไม่ได้พึ่ง costume ซะเท่าไหร่นะแต่ถามว่ามันมีมันโหดขึ้นไหมแน่นอนว่ามันโหดขึ้นนะ แต่ว่ามันเป็นตัวที่เหมือนกับพระอภัยอ่ะไม่แทบจะไม่ต้องพึ่ง ความสามารถของ costume เลยแล้วต่อให้มันเป็นเวอร์ชั่นตำนานมันก็สามารถโหดได้นะเห็นไหมตัวนี้เขาก็ไม่ได้พึ่ง costume เลย แต่ว่าตานี้เขาอาจจะเสียเปรียบตรงที่เขาได้เล่นก่อนก็แค่นั้นแหละ แต่ก็ไม่แน่นะมาดูกัน มาตรงนี้ก่อน ต้นสองไปเลย นี่กระต่ายออกดีนะทุกคน แต่อีกาล่ะเงียบกริบ สำรองไว้หนึ่งเมืองนะ ตอนนี้ได้เวลาที่เขาจะโจมตีเราคืนแล้วทุกคน หนึ่งโล่นะ มันมีไม้ไหม ไม่มีไม้นะ อย่าขังพอ เรามีออฟ ตัดไหม ตัดนะ ไม่เป็นไร เรากู้ไปก่อน แต่นี้มันทำอะไรไม่ได้แล้วมั้ง มันอาจจะไปสร้างแล้วอีกามันจะออกเนี่ย แต่ก็วางลมๆแรงๆกับกระต่ายนะทุกคน กระต่ายช่วยชีวิตหน่อยลูก กระต่าย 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 โอ้โห ไม่ออกเลยนะ แต่ว่าเจาะฟองก็ถือว่าออกดีนะทุกคน ตอนนี้เจอกับครูดำนะ ครูใหม่ เราเรียกครูใหม่ เห็นไหม เมื่อกี้อย่างที่บอกเห็นไหม ไอตัวเมื่อกี้อะไม่พึ่งคอสตูมเลยนะ แล้วก็อีกอย่างนึง ไอ ทางที่มันได้เล่นก่อนนะ เราได้เล่นเป็นคนที่สองเห็นไหม เขาก็ยังชนะเลยทุกคน มันโอกาสมันอยู่ที่ดวงแล้วมันนี้ด้วยแหละ เขามีอะไรบ้าง ของเขาเป็นโดนไดเมนชันของเราเป็นเกาะเนรเทศนะ ใช่ไหม ไม่ใช่สิ ของเราเป็นกระต่ายไบเกอร์ อย่าลืมนะตัวเนี้ย เราทอยผ่านมันไม่ได้ ตาแรกมันยังไม่เป็นไรหรอก แต่ตาที่2-3นะ ห้ามทอยผ่านมัน ตรงไหนดีนะ ตรงนี้ก็ วาร์ปเลยทีนี้ ไม่ค่อยไว้ใจเปลี่ยนยานเท่าไหร่นะ มาตรงนี้อ่ะ อีกาต้องออกนะแต่เนี้ย เฮ้ย มันมียกเว้นจากอันนี้เหรอ ยกเลิกด้วย 45% ของเขา เป็นไปได้ยังไง ทีนี้แหละเวรกรรม ถ้าเกิดแบบนี้ก็สบายอยู่นะ ถอยหลังไหมล่ะ เขาจะถอยหลังหรือว่าไปข้างหน้า เขาเลือกที่จะไปวนไปเอาการ์ดก่อนนะ ไม่วนแบบนี้ก็ดี ยังโจมตีเราไม่ได้หรอก เรายังมีโล่อยู่ โจมตีได้ โอ้โห เนี่ย แบบเนี้ย เบิ้ลนะ ถ้าไม่เบิ้ลนี่ตุยเนี่ย เอาให้เขาไปเรารวย ไม่แน่ใจว่าแบบนี้มันอีกาจะออกไหมทุกคน นะ อีกาไม่ออกนะแบบเนี้ย โอเค ได้ยกเว้น 100% อยู่นะ แบบนี้เราเสียเปรียบแล้ว ใจร้ายใจดำจริงๆคนเรา มันมีขังจากอะไรเหรอ สงสัยน่าจะขังจากตัวมั้งหรือเปล่า <coughs> ทำอะไรไม่ได้เลยนะทุกคน มันมีทางหนึ่งก็คือ แต่มันยากนะทางนั้นอ่ะ ก็คือไปขังเขา แต่อันนี้ถ้าเกิดไม่ อ๋อ หายแล้วนี่ อย่านะ อย่าติดกุหลาบพอ ไม่ขออะไรมาก โอเค มา ติดกุหลาบไหม ไม่ติดนะ มาทีนี้แหละ เราจำเป็นต้องทอยผ่านเขานะ อุ้ย เกือบ แปลนยาน 100% เอาไปเสวยอีกหนึ่งตา ทีนี้เราต้องทอย5โอเค ว่าไปเลยอย่าไปกลัว ที่จริงอ่ะเราควรจะ อันนี้มากกว่านะ เราควรจะไปตก9เพื่อที่ขอติดกุหลาบหน่อยเถอะ โอ้โหมันตุยก่อนแล้วทุกคน สมน้ำหน้า แต่นี้เจอกับครูด้วยกันนะ ไม่รู้ว่าครูเขาคืออะไรนะ ต้องดูที่หมวกแสดงว่าหมวกเขานี่เป็นโล่ เห็นไหมนี่ผมอยากได้ชิ้นนี้แหละแต่ก็ไม่เป็นไรมันไม่มีเซตเหมือนกันไหมไม่เหมือนนะ ไม่มีดอกกุหลาบใช่ไหมโอเคมันไม่มีดอกกุหลาบแบบนี้ ถือว่าสวยอยู่ เนียนเป็นออโต้ด้วย อย่าคิดว่าฉันจะหลงกล ไม่ได้นางฟ้า 100% นะทุกคน บอกเลยใช้คู่ขี้เปลืองมาก โจมตีเราแล้วเหรอ เพิ่งจะตาแรกเองนะเนี่ย ตาที่สองมาอีกแล้ว โดนแน่ถ้าเป็นแบบนี้ 100% ไหมดูเขาได้ดูเราได้ เชื่ออวยเขาก็บอกตรงๆไม่ต้องลีลา ขัง 100% อีก จอฟอง ตัดนางฟ้า ไปไหมล่ะ โอเค แต่นี้แหละ ไม่ได้ไว้ใจเปลี่ยนยานเลยแต่จะไปเอาการ์ด 100% ขังหน่อยกระต่ายของฉัน ดูของเขาดูโอ้ยแบบนี้คือ มันคืออะไรล่ะแบบนี้ ของเขาขัง 100% ดูนะ เนี่ย แล้วฉันจะเอาอะไรไปสู้เขาล่ะแบบเนี้ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเก่งกากอะไรนะดูที่ เกมว่ามันจะโอยใครแบบนี้มากกว่า อ้าวถ้าโดนไปอีกรอบนี่คือ จบแล้วนะชีวิตอะ ถ้าเกิดมันฉลาดมันจะไม่เชิญ เพราะว่าถ้าเกิดมันเชิญมันมีโอกาสยกเว้นอยู่ไง ยกเว้นหน่อยลูก ทีนี้หวังพึ่งกระต่ายอย่างเดียวเลย กระต่ายเอ๋ยช่วยชีวิตพ่อหน่อยลูกโอ้โหหายแสบเลย อ่ะแต่นี้มาดู เจอแต่โครอย่างเดียวนะมีแต่โคขาวโคดำเงี้ย ขอดูหน่อยสิถ้าไม่มีการวิก็จะปิดจ็อบเลย ไม่ได้เห็นที่จะไม่ได้ เอาดูดิ แล้วคืออะไร ไม่ทันอะไรก็มายึดเลยนะ ตั้งแต่เทิร์นแรกเลยเหรอพี่ พี่ก็ใจร้ายเกินไป ไม่มีดอกกุหลาบเหรอพี่ แต่พี่มีแลกเปลี่ยนเมืองใช่ไหม เอาไปเสวย ก็ตาย นะ กระต่ายอีกรอบไหมโอเคไม่เป็นไรนะแต่นี้ มา ถึงตาของฉันแล้ว มาตรงนี้นะ เราไม่ โอ้โห ดูเกาะลอยฟ้า โอ้ยเกาะลอยฟ้าเอ๋ย ปล่อยออโต้ไปทุกคน ยังไงก็ไม่รอด แล้วก็จบเกมนี้ไปซะ มากระต่ายก็ไม่ช่วยอะไรแล้วล่ะ ไม่ต้องช่วย บอกแล้วไม่ต้องช่วย เพราะว่าถึงออกไปอีกตาก็โดนอยู่ดีอะ บอกว่าไม่ต้องช่วย แต่ก็จะช่วย มาเลย มาเลย โจมตีฉันให้หนักๆ โจมตีฉันให้หนักๆเลย อะไรอะ หายไปซะ หายไปเร็วๆ กระต่ายวางลมรุนแรง มาระวัง ถ้ากระต่ายมันออกอีกรอบนี่คือโคตร เป็นการรีวิวกระต่ายภายในตัว แต่อันนี้แหละเธอเอ๋ย แปลนยาน 100% เอาไปเสวย มา อีกสักตาสิ ไม่โดนสักครั้งไม่ตั้งใจเรียนนะเธอเนี่ย เอาไปเสวย หายไปเสีย แล้วมันไม่ขัง ดีนะที่พูดดักไว้ เมื่อกี้มันการ์ดอะไร โอเค เอา มันยกเว้นไม่ได้นะ มันไม่ล็อกเมืองคุณ น่าจะยกเว้นอยู่แหละ ไม่เป็นไร โอ้ตุยเลยเหรอ ดูนะทุกคน แต่นี้เราเจอกับแค่ครูธรรมดา แต่เขาได้เล่นก่อนนะแต่เราได้เล่นก่อน มาดูกัน ผมบอกเลย บอกว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกอะครูอะไม่จำเป็นต้องพึ่งคอสตูมหรือ ตำนาน มันก็โหดได้ วนกลับมาก่อน วนกลับมานี่จะมาเอาการ์ดยกเว้น 100% นะ ไม่ได้ มันต้องได้แล้วไหมแต่นี้ โอเค แต่โล่ก็ไม่ได้ชาร์จเลยนะ ยังเหมือนเดิม มาดูกันว่าครู ตัวนี้จะทำยังไง อัญเชิญอีกาเห็นไหมทุกคน แต่แรกก็ออกเลยนะ มันมีดอกกุหลาบใช่ไหม ไม่มีดอกกุหลาบเหรอ เรายังพอมีโอกาสดูแบบนี้ อัญเชิญอีกรอบไหม อย่าขังนะ เจาะฟอง โอเค แต่นี้แหละเธอเอ๋ย ฉัน โอ้ มันยังได้เบิ้ลอีกเหรอ โอ้โห มันจะดวงดีเกินไปแบบเนี้ย อ่ะ เลือกเอา ขังคุก ยกเว้นหน่อย กระต่ายไบเกอร์ โอเค กระต่ายออกดีนะทุกคน มันออกช่วงเวลาสำคัญสำหรับผม มองว่าดีมาก ไม่ออก ของเขากับของเรามันต่างกันนะ โอ้โห การ์ด 100% เถอะ ออกสักทีดูดิมันออกตาที่แบบ มันเจ็บใจอะแบบเนี้ย มาดูของเขานะแปลนยาน 100% นะ แปลนยาน 100% มันมีออฟเบิลหรือเปล่าขอดูก่อน ถ้ามันจะโหดขนาดนี้นะ ออกเบิลก็ไม่มี ลองคิดดู คุณไม่มีออฟเบิลอะทำแบบนี้กันได้ยังไง ไปสิลงคุกไหม ไม่เบิ้ลนี่ดิ อย่าให้รู้นะว่าไม่เบิ้ล ทีนี้เราต้องวนกลับไปนะ วางลงๆแรงๆ ไปไหม มาเสี่ยงก็เสี่ยงมา หรือว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองอะ เอาไปเสวย ขังหน่อย 100% ไม่ตัด โอ้โห มันมีกระต่ายอีกต่างหาก แต่ไม่เป็นไรแต่ที่มันติดอันนี้อยู่ เราออกมาไม่ได้นะทุกคนที่แบบนี้มันไม่เบิ้ลนะเบิ้ลหน่อยลูกเบิ้ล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  ลองปล่อยออโต้สิมันอาจจะเบิ้ลก็ได้นะ โอ้เบิ้ลจริงๆด้วยนะทุกคน นึกว่ามันจะไม่เบิ้ล ทีนี้แหละเขากลับมาแล้ว เราจะรอดเหรอ แต่แรกยังรอดอยู่นะแต่แรก แต่ที่2-3นี่ไม่รับประกัน ออกเกาะ 100% ไปอีกเอา อัญเชิญ 100% ไหมเนี่ย มา อย่าขังพอไม่เอาอะไรมาก วันลมๆแรงๆนะ ออกให้สมกับที่อวยไว้เยอะๆหน่อย <laughs> โอ้โหทุกคนดูความของเกมนะคือแบบโคตรของโคตรจริงๆทุกคน โอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะเราไต่ไปถึงไม่ถึงตาที่9เพราะว่า คือมันไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะแต่ดูจากสภาพที่มันออกแค่นั้นเอง bye bye ไปละ